รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะนักเรียนเจอกันอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาคณิตศาสตร์ ของระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 เรื่องการหารจำนวนนับที่มีตัวตั้งมากกว่า 4 หลัก และตัวหาร 1 หลัก ซึ่งเป็นการหารแบบไม่ลงตัวโดยการใช้หารสั้นนะคะ กับครู hathaichanok kaisaengthong หรือว่าครูแนนนะคะ ก่อนอื่นเลย เดี๋ยวเรามาดูจุดประสงค์การเรียนรู้ของเราในวันนี้กันก่อน จุดประสงค์การเรียนรู้ของเราก็คือ หาผลหารจำนวนนับที่ตัวตั้งมากกว่า 4 หลัก และตัวหาร 1 หลักโดยการหารสั้นนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันค่ะ นักเรียนคะ เรามาดูตัวอย่างการหารสั้น ซึ่งเป็นการหารสั้นแบบไม่ลงตัวกันนะคะ อ่ะ ตัวตั้งเป็น หารสั้นนี่คือสัญลักษณ์หารสั้นเนาะ ตัวตั้งเป็น 123 หารด้วย 5 5 อะไรได้ 1 มีไหม ไม่มี ใส่ 0 อ่ะ 1 ลบ 0 ก็ได้ 1 ใส่ 1 ด้านหน้าเลข 2 ตรงนี้ก็จะกลายเป็น 12 5 อะไรได้ 12 มีไหมคะ 5 2 10 ใส่ 2 5 2 10 อันเนี้ยมีอยู่ 12 12 ลบกับ 10 เหลือเท่าไหร่คะ
ต่อมา เรามาดูใบงานของเรากันใบงานเป็นใบงานเรื่องหน้าที่ของใบนะคะ
เหลือ 2 นะคะ อ่ะใส่ 2 ข้างบนเลข 3
หน้าที่ของใบพืชเป็นอย่างไรอ่ะ
เป็น 23 5อะไรได้ 23 มีไหม
ดูตัวอย่างใบงานเลยค่ะ อันนี้คือตัวอย่างใบงานของเราคือใบงานที่ 03 แบบฝึกหัดเรื่องหน้าที่ของใบ
5 4 20 อ่ะหนูใส่ 4 5 4 เนี่ยคือ
จะมีส่วนประกอบมาให้นักเรียน
20 แต่ว่า
และนักเรียนก็
ข้างบนคือ 23 เพราะฉะนั้นนำ 23 มาลบกับ
เลือกใส่ลงไปในนี้นะคะ
20 เหลือเท่าไหร่คะ
อ่ะ
เหลือ
เดี๋ยวครูจะ
3
ขยายให้เห็นชัดๆอ่ะ เรื่องหน้าที่ของใบอันนี้คือรูปภาพที่นักเรียน
เหลือ 3นะคะ เพราะฉะนั้นอันนั้นก็คือ
จะต้องนำคำ
เศษที่เราได้ เพราะฉะนั้นข้อนี้เราจะเหลือเศษ
เหล่านี้มาค่ะ 1. พลังงานแสง 2. แก๊สออกซิเจน 3.
3 นั่นเอง
แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์
นะคะ
และ
หนูก็ตอบเลย
4. น้ำ นักเรียนจะต้องนำคำ4คำนี้มาใส่ลงในช่องว่างให้ถูกต้อง
ตอบเท่าไหร่ 24
นักเรียนลงมือทำเลยก็ได้ค่ะ หรือเราจะมาทำพร้อมกันดี
เศษ 3
อ่ะเดี๋ยวเรามาทำพร้อมกันก็ได้ ผลการทำกิจกรรมของเรานะคะก็คือ
ต้องการรู้ว่าถูกต้องหรือไม่ที่หนูคิดทำอย่างไร
อันแรกเลยตรงนี้ ใส่อะไรใครบอกครู
นำอะไรคะ
ได้บ้าง
นำผลลัพธ์
ใครจำได้บอกครูซิอันนี้คืออะไรเนี่ย
ก็คือตรงนี้
คืออะไรคะ
นำผลลัพธ์ที่ได
คือพลังงานแส้งนี่ไง
คูณกับตัวหาร
มันมีดวงอาทิตย์มันก็ต้องมีพลังงานแสงเนาะมันมีแสงสว่างอ่ะ
ก็คือ 24 คูณ 5 ตรวจคำตอบนะคะ
ต่อมาอันนี้คืออะไรตรงใบตรงนี้คืออะไรคะ คืออะไรจำได้ไหม คือแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์แล้วก็อะไรคะตรงนี้ อยู่ข้างล่างเลย
24คูณ 5 บวกด้วยเศษเท่าไหร่คะเศษ 3
น้ำเนาะอ่ะต่อมา ผลผลิตหรือผลิตภัณฑ์ที่เกิดจากการสังเคราะห์แสงเนี่ยเราได้อะไรคะ
ได้เท่าไหร่เอ่ย
มีน้ำตาลแล้วมีน้ำแล้วขาดอะไร
มาคิดในเศษกระดาษกันค่ะ
ขาดแก๊สอะไรคะ
24คูณ 5ได้เท่าไหร่
แก๊สอะไร แก๊สออกซิเจนนั่นเองนะคะ
5 4เท่าไหร่คะ
อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาทบทวนความรู้เกี่ยวกับหน้าที่ของรากลำต้นและก็ใบกัน
5 4 20 ใส่ 0 ทด 2 5 2 10 บวกกับอีกที่ทดอีก 2 เป็น 12
โดยครูมีคำถามมาให้นักเรียนตอบอีกแล้ว คำถามถามว่า
บวกกับเศษ
รากและลำต้นทำหน้าที่อะไรคะ
ของเราได้ 3 นะคะ
นักเรียนตอบมาเลยก็ได้ตอบในใจให้เวลาคิดค่ะติ๊กตักติ๊กตักติ๊กตัก เฉลยยัง
0 บวก3ได้ 3 2 ชักลงมา
เฉลยนะคะ รากทำหน้าที่ดูดน้ำแล้วลำเลียงไปยังลำต้น
1ชักลงมา
ลำต้นทำหน้าที่
ดูซิ ว่าตรงกันไหม
ลำเลียงน้ำไปยังส่วนต่างๆรวมทั้งเก็บสะสมอาหาร
123 นะคะ อันนี้ก็คืออันนี้ก็
เนาะฟังทันเนาะ
123 ตรงกันแสดงว่าเราคิดถูกต้องนะคะ
รากทำหน้าที่ดูดน้ำแล้วลำเลียงไปยังลำต้น และลำต้นเนี่ยก็จะทำหน้าที่ลำเลียงน้ำไปยังส่วนต่างๆแล้วก็เก็บสะสมอาหารด้วยอ่ะคำถามข้อต่อไปถามว่า
เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างข้อต่อไป มาดูตัวอย่างอีกข้อหนึ่งนะคะ
ใบพืชทำหน้าที่อะไรอันนี้คือสระอำนะ
เอาเลขอะไรดีล่ะ
ใบพืชทำหน้าที่อะไรคะ ใครตอบได้ อ่ะครูจะเริ่มนับถอยหลังแล้วนะ
เอาเลขเยอะๆแล้วกัน
5 4 3 2 1อ่ะเฉลยนะคะใบพืชทำหน้าที่สร้างอาหารนั่นเองอ่ะ
23,000 2
ต่อมาคำถามข้อต่อไป
23,200 หารด้วย
ถามว่า
3
อาหารที่พืชสร้างขึ้นจากการสังเคราะห์ด้วยแสงคืออะไร
3 หารคูณอะไรได้2 มีไหมคะ ไม่มี
แล้วเก็บสะสมไว้อย่างไร
ใส่ 0 2ลบ0 เหลือ
คืออะไรเมื่อกี้เราก็
2หนูใส่ 2ข้างบนเลข
เติมในช่องว่างไปแล้วคืออะไรคะ
3ตรงนี้จะกลายเป็น
อาหารที่พืชสร้างขึ้นน่ะคือน้ำตา
23 3อะไรได้ใกล้เคียงกับ 23มีไหม3 7 21
ล แล้วเปลี่ยนเป็นแป้งเพื่อเก็บสะสม
มี23 23ลบ21เหลือเท่าไหร่คะ
เนาะ อาหารที่พืชสร้างขึ้น
เหลือ 2 หนูใส่
จากกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงเราจะได้น้ำตาล
2ตรงนี้
นะคะ แล้วเปลี่ยนเป็นแป้งเพื่อเก็บสะสม
จะกลายเป็น 20 3 อะไรได้20
อ่ะ เข้าใจปะ
3 6 18 ใส่
ต่อมาคำถามข้อต่อไป
6ให้ตรง
นักเรียนสามารถทดสอบอาหารที่พืชสะสมไว้ได้อย่างไรคะ
3 6 18 แต่ว่ามี 20เพราะฉะนั้นนำ 20 มาลบ 18 เหลือเท่าไหร่คะ
ทดสอบไปได้อย่างไร
เหลือ
ทดสอบโดย
2 ก็เขียน
สารละลายไอโอดีนถ้านักเรียนหยดสารละลายไอโอดีนไปบริเวณที่
2ที่ตัวถัดไป ตรงนี้ก็จะกลายเป็น 20 ทีนี้เราก็มาดูว่า 3 อะไรได้ 20 อีกแล้ว
มีแป้งเนี่ยจะทำให้สารละลายไอโอดีนเปลี่ยนจากสีน้ำตาลเป็นสี
ก็ 3 6 18
ม่วงดำนั่นเอง
นำ20ลบ 18 เหลือเท่าไหร่คะ
นะคะ อ่ะ ต่อมาเรามาสรุปผลการทำกิจกรรมของเราในวันนี้กัน
เหลือ 2 เขียน 2 ข้างบนเลข 2
ผลการทำกิจกรรมของเราในวันนี้คือ
3 อะไรได้ 22 มีไหม
รากเป็นส่วนหนึ่งของพืช
3 7 21
ทำหน้าที่ ดูดน้ำแล้วลำเลียงไปยังลำต้น
22ลบ 21 เหลือเท่าไหร่
ลำต้นทำหน้าที่
เหลือ 1นะคะแสดงว่าข้อนี้เหลือเศษเท่าไหร่คะ
ลำเลียงน้ำไปยังส่วนต่างๆของพืช นะคะ
เหลือเศษ 1 นั่นเอง
นอกจากนี้ รากและลำต้นบางชนิดยังทำหน้าที่ในการสะสมอาหาร
และเราก็นำไปตอบเลยค่ะ ตอบเท่าไหร่
ใบ ทำหน้าที่สร้างอาหาร และอาหารที่พืชสร้างขึ้นก็คือน้ำตาลซึ่งจะเปลี่ยนไปเป็นแป้งเพื่อสะสม
7,667
เนาะอ่ะสำหรับวันนี้นะคะพอแค่นี้ค่ะเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเราจะมาเริ่มเรื่องใหม่กันอ่ะ
อยากรู้ ว่าคิดถูกหรือไม่ ทำอย่างไร ตรวจคำตอบ
วันนี้พอแค่นี้นะคะอย่าลืมรักษาสุขภาพร่างกายตัวเองให้ดีด้วยออกจากบ้านอย่าลืมสวมแมสนะคะ
ได้โดยนำ อะไรคะ นำคำตอบที่เราได
อ่ะสำหรับวันนี้พอแค่นี้ค่ะไปแล้วนะ
้ ไปคูณกับตัวที่เรานำมาหาร
บ๊ายบาย
นะคะ แล้วก็บวกด้วย1มาลองคิดกัน เรากำลังจะตรวจคำตอบนะคะ 7,667 คูณ 3 7 3 21 ใส่ 1 ทด 2 6 3 เท่าไหร่คะ 18 18 บวกอีก 2 เป็น 20 ใส่ 0 ทด 2 6 3 18 18 บวกอีก 2 เป็น 20 ก็ใส่ 0 ทด 2 7 3 เท่าไหร่คะ 7 3 21 21 บวกอีก 2 เป็น 23และบวกด้วยเศษเท่าไหร่ บวกด้วยเศษ 1 มองเห็นไหมคะ 1 บวก 1 เป็น 2ชักลงมา ไม่ต้องบวกกับใครก็ชักลงมาเลย เราจะได้ 23,200 ดูสิตรงกันไหม 23,200 อันนี้ก็ 23,200 ถ้าเราคิดตรงแสดงว่าเราทำถูกต้องนะคะอ่ะเดี๋ยวขอสั่งการบ้านหน่อยค่ะ นักเรียนหยิบสมุด เอ้ยหนังสือแบบฝึกหัดคณิตเล่มสีเหลืองเล่มนี้ขึ้นมา ของป .4 นะคะ เล่มสีเหลือง หยิบขึ้นมาค่ะ และเปิดไปหน้าที่ 77 หน้าที่ 77 จะเป็นแบบฝึกหัดที่ 1.34 นะคะ เปิดเจอยัง อ่ะ 1.34 นะคะ จะมีทั้งหมด 6 ข้อ นะคะ มีด้านหลังด้วย มีด้านหน้าแล้วก็มีด้านหลังนะ จะมีทั้งหมด 6 ข้อ ทำหน้า 77 ถึงหน้า 78 นะคะสำหรับการบ้านในวันนี้ อ่ะสำหรับวันนี้พอแค่นี้ก่อนค่ะ สวัสดีจ้า ตั้งใจทำการบ้านนะ ดูแลตัวเองด้วยค่ะ